มาตรการหลัก ที่ทางกระทรวงศึกษาธิการร่วมกับกรมอนามัยนะคะได้เน้นย้ำให้กับสถานศึกษาเมื่อเปิดภาคเรียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเป็นสถานศึกษาแบบไปกลับ นะคะไม่ได้เป็นสถานศึกษาที่นักเรียนอยู่ประจำนะคะทีนี้มาตรการเสริมหลักในส่วนของมาตรการเสริมนี้เน้นย้ำทั้งที่บ้าน และโรงเรียนถ้าหากว่าโรงเรียนใดที่ยังไม่ได้ประชุมผู้ปกครองนะคะหรือว่าประชุมแล้วส่งตัวนี้ค่ะมาตรการหลักกับมาตรการเสริมเข้าไปในช่องทางโซเชียลมีเดียหรือว่าการพูดคุยกับผู้ปกครองก็ได้นะคะ มาตรการเสริมคืออะไร S S E T C Q นะคะคือหนึ่งการดูแลตนเองจำให้มั่นหมั่นคิด สองใช้ช้อนกลางช้อนส่วนตัวเป็นวิสัย สามกินอาหารปรุงสุกใหม่ให้ปลอดภัย สี่ลงทะเบียนเข้าออกสิ่งสำคัญ ห้าสำรวจตรวจสอบทุกสิ่ง และหกกักกันตัวเองเมื่อเกิดโรคภัย ตัวนี้เน้นย้ำนะคะเป็นมาตรการหลักและเสริมที่เราจะต้องทำควบคู่กัน ขอถามอีกว่ามีโรงเรียนใดที่มีการให้องค์ความรู้แบบนี้แล้วบ้างมีป้ายไวนิลในโรงเรียนยกมือค่ะสรพิมพ์มีรางวัลให้กับผอจและท่านผอสมบัติชัยมาโยด้วยนะคะทางหนองบัวทำหรือยังคะผอสมบัติสิวิเศษ หนองบัวมีหรือยังป้ายไวนิลหกมาตรการหลักมาตรการเสริมในโรงเรียน โอ้โหปรบมือค่ะหนองบัวเราจะไปเยี่ยมชมนะคะตามตารางนิเทศนะคะ
เดี๋ยวเจอกัน